ครับพันเอกหญิงคุณหญิงอัศนีย์ เสาวภาพประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ
ได้คัดเลือกลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บอกว่าต้องเป็นลูกที่ดูแลเอาใจใส่มารดาที่เป็นผู้ให้กำเนิดนะครับดำรงตนอยู่ในศีลธรรมเชิดชูวงศ์ตระกูลและต้องเป็นที่ยอมรับในสังคมซึ่งปีนี้มีลูกกตัญญูที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมด แปดสิบห้า คนแบ่งเป็น ห้า ประเภทครับคือนักเรียนนักศึกษาข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนักแสดงศิลปินสื่อมวลชนตลอดจนประชาชนทั่วไปครับสำหรับกิจกรรมพิเศษที่จะจัดขึ้นในเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
ค่ะ
สิบสอง สิงหาคมนี้ก็จะมีการจัดเลี้ยงน้ำพระทัยพระราชทานเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่นักเรียนด้อยโอกาสและประชาชนที่เดินทางบริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพงและทัณฑสถานหญิงธนบุรีในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ครับ
แล้วก็ในวันที่ สี่ สิงหาคมนะคะทางสภาสังคมสงเคราะห์ก็เตรียมที่จะจัดคอนเสิร์ตรวมพลลูกกตัญญูแห่งชาติครั้งที่ ห้า ที่บริเวณศูนย์การค้าอยุธยาพลาซ่านะคะเวทีนี้ก็ได้มีการรวบรวมลูกกตัญญูที่ได้รับการคัดเลือกจากสภาสังคมแห่งสงเคราะห์ในปีนี้และก็ปีที่ผ่านมาขึ้นร่วมให้ความบันเทิงและก็สนุกสนานและก็เป็นตัวอย่างลูกที่ดีให้กับสังคมด้วยค่ะ